ตายแล้ว ขวางหน้าเต็มทาง รถมาเห็นไหม รถมาเห็นไหม รถมา รถมา รถมาเห็นไหมน่ะ รถที่เหยียบเอา รถมา โอ้โห ไอ้ด่าง ไอ้ด่างมันชอบล้อ ชอบหยอกเขาเนี่ย โดดเกาะเลย หิ้วเลย หิ้วข้าว ดำหิ้วข้าว อ่ะ แม่จอดรถก่อน โอ้โห ตีนเปียกเลยนะ ข้าวก็พอป่ะเนาะเนี่ย ไอ้ด่าง ไอ้ด่าง ไปแย่เขาทำไม มันดีใจ มันจะลูกเขาเลย ไอ้ด่าง แม่ว่าต้องแบ่งละมั้งข้าวเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแม่แบ่งก่อน ได้ไม่เท่ากันนักเนี่ย ไอ้เก้ง ไอ้ด่าง ไอ้ดำ ด่างนี้ นี่ ด่างนี้ เสือ ไอ้ขาวมานี่ ขาวมานี่ ขาวมาแม่นี่ ขาวแม่นี่ นี่ นี่ แม่เท แม่เท เดี๋ยว อย่าแย่งน้องนะ เนี่ย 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 ของตัวเองไม่กินเนี่ย ด่างนี้มันเป็นยังไงวะ เนี่ย ดูมันดิ น้องจะหมดอยู่แล้วมัน เดี๋ยวตีเลย ของตัวเองเหลือตั้งเยอะน่ะ น่ะ อันนี้ไม่เอา พอแล้ว หมดแล้ว ไม่เอานะเก้ง ไอ้ขาวมากินลูกมา ขาวมากิน ขาวมากินนี่ ไอ้ดำไม่เอานะ ดำพอแล้ว ให้น้องกิน ให้น้องกิน เนี่ย อ่ะ อ่ะ กิน กินเข้าไป อ่ะ แบ่งกัน ไปไหนอะเราอะ ไม่ต้องวิ่งดักหน้าเลยนะ ฝนมานี่แล้ว แม่จะรีบ แม่จะรีบ เก้งกิน อ่ะ เก้งกิน เก้ง เอาสิ จะเห่าทำไม เอ้า ดู พูดแค่นี้ก็ตกกระจายหมา ขวัญอ่อน ไปเลย หนี หนีเลย ไอตัวดีเนี่ยมันชอบพาน้องวิ่ง เดี๋ยวแม่จะตี แล้วด่างเนาะ จัดการมันดิ ดุมันบ้างสิ มันดื้อ เออ ดุมันมั่ง ไปเอาเซาะอะไรเขานักหนาเนี่ย พอแล้วลูก พอแล้ว หมดเกลี้ยง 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 นี่ แม่บอกหมดเกลี้ยงแล้วเนี่ย ข้างหน้าไม่มีแล้วเนี่ย ต้องขากลับแล้ว มันหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วลูก นี่ แม่บอกหมดแล้ว นี่แหละมึง แม่บอกมันหมดแล้ว หมดแล้วเนี่ย มันหมดแล้ว เดี๋ยวขากลับแม่ไปเอาข้าวก่อน แม่ไปเอาข้าวก่อน เนาะ แม่ไปเอาข้าวก่อนเนาะ ไป ลงรถ ลงรถ แม่ไปเอาข้าวก่อน ไป พาน้องมาหลบๆ นะ เดี๋ยวรถเหยียบ พาน้องหลบข้างถนน เดี๋ยวรถเหยียบเอา รู้ไหม รถมาเยอะแยะ รู้ไหมลูก พาน้องไปอยู่กันข้างล่างนู่น อยู่ในแอ่งน้ำ พาน้องอยู่แอ่งน้ำนั่นเนอะ อยู่เกาะรถ ไปหนี หนี หนี แม่ไปแล้ว รถมานะ เอ้า รถมานะ เอ้า เอ้า รถมานะ เอ้า ไปลูกไป ไปเล่นน้ำ ด่างพาน้องไปอาบน้ำก่อน พาน้องไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวแม่มา เดี๋ยวแม่ไปตลาดก่อนเนาะ เนาะ คนมาแล้วเนี่ย แม่ไปตลาดก่อน เดี๋ยวแม่มา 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 แม่มา เดี๋ยวแม่มา พาน้องหลบรถนะ รถเยอะ จ้ะ พาน้องหลบรถนะ อื้อหือ ตาแฉะเลยเนี่ย ตาแฉะเลยเนี่ย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตัวอะไรมันไต่ขึ้นแม่เนี่ย เหยียบ ทำอะไรน่ะ ทำอะไรน่ะ ฮะ หืม เดี๋ยวมันจะโดนไม้เนี่ย ทำอะไรน่ะ นี่ตัวแค่นี้ทะลึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว ไม้มาฟาดดิ ไม้ฟาดไอ้ด่างสิ เนาะข้าวเนาะ มันทะลึ่งไงเนี่ย แน่ ไอ้กะล่อนจริงดิไอ้ตัวนี้ มันไม่กะล่อนอย่างนี้วะ พาน้องไปอาบน้ำ ไปได้แล้ว แม่ไม้ก่อนสิ แม่ไม้ตีไอ้ด่างก่อนสิ ไม้ตีก่อนสิ ไปเดี๋ยวนี้เลย ไปเดี๋ยวนี้เลย ไปเลย ไปเลย ไปอาบน้ำเลย เอา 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 อย่านะ เอารถมา บอกว่าอย่าตาม มันเป็นยังไงเนี่ย เบื่อจังเลยว่ามาตรงเนี้ย ตีแม่งก่อนสิ รถเยอะ ตีด่างก่อนสิ แม่บอกว่าอย่า อย่า ไม่ฟังเลย ไปเดี๋ยวนี้เลย มึงจะหนีนะ <laughs> จะหนีนะ เฮ้ย ไอ้ดำไปอะ มาพาน้องวิ่งตาม จะตีให้ เออ ยัง มึงจะออกมาอีก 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 ตีให้ พาให้รถล้มรถชนเนี่ย ยัง หยุดเดี๋ยวนี้เลย ตีก่อนสิ รถเยอะแยะ ก็ตีให้นี่มั้ง หืม